ครับที่เห็นอยู่ในมือนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ชุด Safety Breaker ครับผมที่ใช้กับงานโซลาร์เซลล์แต่อย่าลืมก่อนใช้งาน เช็คกันก่อนว่า อุปกรณ์ชนิดไหนใช้กับไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์อุปกรณ์ตัวไหนใช้กับไฟกระแสสลับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู trick ง่ายๆในการเลือกใช้ อุปกรณ์ให้ตรงกับกระแสไฟกันครับผม ตัวนี้ดูผิวเผินก็จะเป็น Safety Breaker ธรรมดาครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้กับแผงโซลาร์เซลล์หรือไฟบ้านไฟกระแสสลับครับ เราก็ดูได้ง่ายที่ พิกัดแรงดันของ ตัว circuit breaker ตัวนี้ครับ ข้างหลังก็จะระบุเป็นสัญลักษณ์ของกระแสไฟชนิดนั้นๆตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวหนอนครับ เป็นลักษณะ sine wave ก็แน่นอนครับ เป็นใช้กับไฟบ้าน และอีกตัวครับผม ตัวนี้ข้างหลังพิกัดแรงดันนั้นจะเป็นลักษณะเส้นตรงและก็เส้นปะแน่นอนครับ สื่อถึงไฟกระแสตรงที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่ง่ายๆ เพียงแค่นี้ทุกท่านก็สามารถเลือกใช้อุปกรณ์ เกี่ยวกับงานโซลาร์เซลล์ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยแล้วครับผม